สำหรับประวัติของโคมไฟล้านนานะครับ หลังเทศกาลวันออกพรรษาเมื่อช่วงปลายฝนต้นหนาวได้ย่างเข้ามานั่นก็เป็นสัญญาณบอกว่าเริ่มเข้าสู่เทศกาลยี่เป็งแล้ว เพราะฉะนั้นชาวล้านนาเราก็จะต่างพากันเตรียมเครื่องใช้ไม้สอย แล้วก็เครื่องไทยทานนะครับเพื่อไปทำบุญที่วัด เพราะถือได้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือนยี่นะครับหรือเดือน 12 ผู้เฒ่าผู้แก่ของทางภาคเหนือนี่ก็จะ ไปนอนค้างแรมที่วัดนะครับ เพื่อฟังธรรมมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวล้านนาเรา เพราะฉะนั้นโคมไฟกับงานประเพณียี่เป็งนี้ถือได้ว่าเป็นของคู่กันเลยนะครับ แต่ก่อนชาวล้านนาใช้โคมไฟไม่แพร่หลายนะครับ จุดประสงค์ของการใช้สอยของโคมไฟก็คือใช้เป็น โคมไฟโบราณทำขึ้นเพื่อเป็นตะเกียงเพื่อจุดให้แสงสว่างเนี่ยนะครับ แต่เนื่องด้วยในสมัยก่อนนั้นการใช้โคมไฟนั้นต้องใช้น้ำมันนะครับ แล้วในสมัยก่อนนั้นน้ำมันจุดโคมไฟเป็นอะไรที่แพงมาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการจุดโคมไฟได้แค่ในพระราชสำนัก หรือว่าในบ้านของคนใหญ่คนโตในสมัยนั้นเท่านั้น แล้วก็สำหรับ ที่ผ่านมานะครับชาวล้านนาจะใช้โคมไฟนี้เพียงแค่ใน เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนหรือในพิธีกรรมเท่านั้นครับ